สวัสดีค่ะทุกคนคะ ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไหมเนี่ยที่กี้เดินอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเชิงท่าค่ะทุกคนนะคะ หรือว่าวัด โกษาวาส วัดตรินนะคะนี่คือชื่อที่มีการเรียงลำดับไล่เรียงมากันตั้งแต่สมัยอยุธยา นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเรารู้จักวัดนี้กันในนามของวัดเชิงท่า นะคะ ก็ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเข้ามาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะทุกคน แล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกแบบดีมากเลยอะที่ได้มีโอกาสเข้ามาเห็นเขามาจัดนิทรรศการกันในนี้นะคะทุกคน ก็จะได้เป็นความรู้ไปนะคะ ทุกคนคะเวลามันเดินมันจะดัง ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ คือไม่ใช่อะไรนะ คือไม้มันเก่าแล้ว นี่น้องแมวเหมียว แมวเหมียวร้องทำไม อยู่แมวเหมียวอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคน คืออย่างนี้ค่ะทุกคนคะในนี้เขาจัดเป็นนิทรรศการ นะคะ จริงๆคนที่เข้ามาในนี้บ่อยๆ จะเห็นว่าในนี้มันมีเป็น โบราณวัตถุอยู่นะคะ แล้ว เขาเอาไอ้ตัวเนี้ย น่าจะเป็นของกรมศิลปากรหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ โครงการอนุรักษ์ใบกระจังประดับโดยรอบธรรมาสน์สวด หรือว่าเขาเรียกว่าสังเค็ด วัดเชิงท่า ไม่แน่ใจว่าเป็นของกรมศิลป์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นความรู้ที่ดีมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย รูปแบบขององค์ประกอบของธรรมาสน์เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาแบ่งย่อยออกมาให้เห็นเลยนะคะ ว่าอะไรเรียกว่าอะไร ดีจังเลยอะนะคะ ปกติถ้าเราเดินเข้ามาเนี่ยเราไม่มีป้ายพวกนี้บอกเราจะไม่รู้เลยนะคะ ว่ามันเรียกว่าอะไรใช่ไหม งงๆไงนี่ว่าไหมละเอียดมากนะคะ ทุกคน มีทั้งหมด 41 รายการค่ะทุกคนมีอะไรเนี่ย ปาลีเอ้ยตายแล้วน้องแมวเหมียว แมวเหมียวจะชนไอตัวขาตั้งของเขาล้มอยา ซนจริงๆ <laughs> เดี๋ยวของเขาล้มไปนะคะ อย่างนี้ค่ะทุกคนคงไม่สามารถจะบอกได้ทั้งหมดหรอกแต่เอาเป็นว่าใครมาวัดเชิงท่าอย่าลืมเข้ามาในนี้นะคะ ปกติเราเข้ามาในนี้เขาจะไม่มีแบบนี้บอก แต่คราวนี้มานะคะ ก็เป็นข้อมูลที่ดี เดี๋ยวเก็บภาพฝากทุกคนดีกว่านะคะอ่ะโอเคค่ะ ทุกคนคะอันนี้กี้อยากนำเหนอมากเลย อันนี้มันเป็น พระแท่น นะคะ ที่เขาบอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินน่ะท่านทรงประทับอยู่วันเนี้ย เห็นไหมคะ รู้สึกดีจังเลยอะนะคะ เวลาที่เราได้เห็นของที่เกี่ยวกับพระองค์อยู่ เกือบใกล้ๆเลยอะแต่เราจะไม่จับนะคะ ไม่จับไม่จับนะคะ อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปฝากทุกคนแล้วกันนะคะขอเวลาเดินชมในนี้สักพักหนึ่งนะคะวัดเชิงท่าค่ะทุกคนอันนี้นะคะสังเค็ดอันนั้นตู้พระธรรม ถ้าไปพิพิธภัณฑ์วังจันทร์เกษมเนี่ยโอ้โหมีให้เลือกหลากหลายมากนะคะเยอะแยะจริงๆนะคะตู้พระธรรม อันนี้เป็นธรรมาสน์ใช่ไหม ใช่ค่ะธรรมาสน์เป็นองค์ประกอบหนึ่งของสังเค็ดนะคะประมาณนี้ที่สำคัญนะคะทุกคนที่ในศาลาการเปรียญแห่งนี้นะคะ เคยเป็นฉากสำคัญในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสด้วยลองไปย้อนดูนะคะเป็นฉากที่ เจ้าคุณนิรุตเล่นเป็นอะไรนะในเรื่องอ่ะ ที่จำไม่ได้ละที่เขามาทำบุญกันที่นี่แหละนะคะแล้วก็มีเบลล่ามีพี่โป๊ปมันก็จะมีประตูอยู่บานหนึ่งที่เขามาถ่ายภาพกันก็คือประตูทางด้านฝั่งนี้ นะคะเนี่ยหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในนี้ก็จะมีภาพเขียนสวยๆด้วยแต่อย่างที่บอกภาพเขียนต้องมาดูเองนะคะทุกคนดูเองก็ไม่เหมือนคนอื่นดูที่ใช้เวลาดูนานแหละนะคะที่นี่ ด้านบนจะเป็นเทวดาชุมนุมนะคะส่วนด้านล่างเนี่ยนะคะมันจะมีภาพเขียนออกเป็นสองส่วนก็คือในฝั่งของผนังของตัวศาลาการเปรียญกับตัวที่มันเป็นช่องหน้าต่าง ตัวช่องหน้าต่างเนี่ยนะคะมันจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็น เขาเรียกว่าเป็น จริงๆแล้วถ้าภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่ามูลี่ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นลักษณะของเอาไม้เนี่ยสามารถที่จะม้วนขึ้นม้วนม้วนม้วนขึ้นไปเราจะเรียกว่ามูลี่ได้ไหม น่าจะได้มั้งนะคะเป็นรูปเขียนแต่ว่าเขาไม่ได้เอาลงทุกอันนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ <laughs> เดินดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตอนแรกมาเดินทีแรกกี้เอ๊ะทำไมมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเราก็นึกว่าเราไปเดินโดนอะไรของเขาหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะทุกคน แต่บางอันมันก็จะไม่มีภาพเขียนเหลืออยู่แล้วนะคะ วัดเชิงท่าค่ะทุกคนย้ำกันอีกที สวยงามที่สุดนะคะทุกคน เป็นหนึ่งในวัดที่มีเรื่องเกี่ยวเนื่องกับพระเจ้าตากของเราแต่ว่าเดี๋ยวเราจะออกไปพูดคุยกันด้านนอกนะคะอันนี้เราดูความงามของภาพเขียนไปก่อนนะคะ ภาพเขียนสไตล์อย่างนี้นี่ ถ้าเราไปวัดประดู่ทรงธรรมก็ยังพอเห็นอยู่นะคะ เหมือนเขียนลงไปในผนังเลยอะ original แบบนี้ ส่วนวันนั้นที่เราไปที่วัดสุวรรณดาราราม ภาพเขียนอันนั้นอะมันเป็นภาพเขียนที่ถูกบูรณะหลายรอบแล้วมันก็เลยชัดเจน ส่วนภาพเขียนของพระเจ้าตากที่วัดพิชัยเนี่ยมันเป็นภาพเขียนใหม่แน่ๆนะคะไม่ใช่เป็นจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพเขียนนะคะแต่อันนี้คือเขาเรียกว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังที่มันถูกเขียนลงบนผนังของตัวโบราณสถาน เดี๋ยวนะ ที่จะเรียกว่าโบราณสถานถูกไหมเนี่ย โบราณสถานมันหมายถึงสิ่งที่มันถูกเดี๋ยวนะโบราณสถานก็คือวัดมหาธาตุราชบูรณะโบราณสถานแต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเขายังใช้การอยู่อย่างเงี้ยเขาน่าจะเรียกว่าเป็น ศาสนสถานหรือเปล่า ต้องเรียกให้ถูกนะคะทุกคนศัพท์ทางเกี่ยวกับทางด้านวัดเนี่ยโหมันเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะทุกคน อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปด้านนอกกันดีกว่านะคะเดี๋ยวกี้เก็บภาพฝากนะคะ